ถามหน้าเรา
เฮ้ย โอ้โหเจ๊
โอ้โหมันมีสายฮิว โดนโดน
ตายตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
แคชเอา
ไอตัวหนึ่งไฮวี่ข้างบนหน้ากูเลย
อุ้ยอย่าเข้ามาข้างในนะระวัง
โอ้โหมันบึ้มตัวเองมันบึ้มตัวเอง
โอเคจอร์ดมีชุบเปล่า
ยกได้ปะ
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรพี่เจ
มึงอะ มึงอะเราชุบแล้วกูกันไอสัตว์
ลืม
อ้าวอย่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
แล้วมึงไม่ขโมยกันเหรอ
อ้
ไอ้เชื่อแม่งฮิวฮิวไปเลยฮิวมันไม่เจ็บเว้ยไอ้ทามไม่เจ็บเว้ยฮิวไอ้ทามดิฮิวไอ้ทาม
ย
เอา
อ้าว
ไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
ฮิวกูฮิวกูโอเค
ไม่ทันแล้ว
อ๋อ
เอ๋ไปละ
เอดิ
เฮ้ยบนหลังคา ถอยมาถอยมา
เอ้ยมันโดนหายจอร์ดอะใครไม่รู้คนหนึ่งอะ จะตายแล้ว
จอจะตาย
โอเค
ตาย
กำลังไปเจอกำลังไปกูช่วยไปจอแล้ว มันโดดหรอปะ
ไปเครื่องทันปะเครื่องทันปะ
สวยสวย กูไอ้ยมันมันมึงเข้าไปแล้วดิกูวิ่งตามมึงอยู่
กูเข้าไม่ได้กูไม่ใช่แบบโมเมนต์มันห่วยอะ
กูก็
ไม่ทันใช่ไหม
อ่าไม่แน่ใจอาจจะทัน
ไม่นานไม่นาน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เจ๊ช่วยด้วย
เออลูกซองไอ้เหี้ย
เออเออเออ
อุ้ยเหี้ยเกิดมาโดดเลย
ตายแล้วนึง
ไปเจอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง อ้าวมีคนหลอย
โอ้ไปไม่ได้ติดพิษเว้ย
อ๋อติดพิษ
เออ
มันชุบมาแล้วนะมันชุบมาแล้ว อยู่ตรงตรงศพอ่ะ อือหือ
ไปเลยไปเลยจอดไปเลย ไอ้เหี้ยนี่ไม่ลิฟต์แม่งไม่ทำงาน
อาจจะพลัง เฮ้ยมีเสียงมา
เสียงมานะเสียงมาเจ๊ สวยเจ๊
ไอ้เจ๊หน้ากูเลยสวย
เอ้ยคือตัวหนึ่ง
เหลืออีกตัว อยู่ไหนวะ
หาอยู่
อยู่ให้จอยก่อน
ที่ใหม่ที่ใหม่
โดนมันโดน
อาร์ พี จี ระวัง
สวย
ดูเครื่องแล้วสีแดง
มีมีมีอีก
กูโดนกูโดน
โลโลโล
อ่า
มีคนมามีคนมาที่เครื่องมีคนมาที่เครื่อง
กำลังไป
โอ้โหไอ้เหี้ย
จ้ามาชุบทำ อย่า
สวย
เฮ้ยมันยึดอยู่
ตาย
เฮ้ย ตายตาย
โอ้ข้างหลังข้างหลังตรงข้างบนข้างบนข้างบนหัวข้างบนหัวเจเห็นปะ
ตามชุบได้ปะ เออกันอยู่กันอยู่เห็นเห็นเห็น อ่ะวันตรงตรงปิงอ่ะตรงปิงอ่ะ เราได้ยังวะได้แล้วนี่
ได้แล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ที่เดิม ตรงปิงบนฟ้าบนฟ้า
อ๋อมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
ตกมาที่เดิมเว้ย
ตายตาย
สวยอ่ะ
ไปที่นั่นแหละ
ไปห้าห้าห้า
วืม
เฮ้ยไม่รอดไอ้เหี้ย ใช่ป่ะ
โอเค
อ๋อเรารอด
It's our first elimination.
มันอยู่ในนี้ตัวหนึ่ง
หน้ากูเลยโอ้ โอ้เจหลังเจ
ตายแล้วตายแล้ว หลังเข้า
เจเออ โอ้
จอชุบจอชุบ
เหี้ย
มาชุบมาชุบ ได้ตังค์แล้วเก็บลังเลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
อยู่เฮ้ยเจ๊สีม่วง เจ็บมากกัน
อยู่ข้างในมาเข้ามามันติดพี่อยู่ติดพี่อยู่
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วนะมันขึ้นมาแล้วนะ อาร์ พี จี นะอาร์
มาแล้วมาแล้วตาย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 
พี จีอาร์ พี จี
หน้าหน้าเลยหน้าเลย
The excitement just keeps building, Scotty. I can hardly wait for what's in store.
ตายสวย
สวย ออกมาแล้วออกมาแล้วอีกตัวหนึ่ง
มีมีมี
สองตี้สองตี้ บอสสาม
C four planted. C.
มันโดดลงไปข้างล่างแล้วโดดลงไปข้างล่างเฮฟวี่เฮฟวี่โดดลงไปข้างล่างแล้ว
โอ้โดนอาร์พีจี
โอ้ไอ้เหี้ยหายตัวมา
R P G fire! Raising a shield!
น่าจะต้อง
รอดไหมจอร์ด
น่าจะต้องซัดมั่ง
รอจบ
เดี๋ยวกูน่าจะต้องโทเค็นว่ะ น่าจะชุบยาก มัน อาร์ พี จี นะจ๊อด
โอ้โห สวยเลย
Hope our contestants are ready for a surprise out there.
อยู่ในเนี่ยตรงปิง
Cash out D!
เจระวังนะอยู่คนเดียว
อืม เฮ้ย
พิษพิษ
มันมามันจะมาทุบกูมันจะมาทุบกู
That's not all they're projecting. I can practically hear the detonations from here.
มันจะมาทุบกูเว้ยมันจะมาทุบกู อยู่กับกูอยู่กับกู
Dome shield active!
กูเราไปหา
อะไรขึ้นไปจ้ะ
กูหนีมันอยู่ มันตามกูไม่เลิกเลย
เอเลี่ยนแอนิเมชันคืออะไรวะ
Preparing explosive!
ไม่รู้ เจมามาหาพวกกูได้ปะ
มันให้มีที่ขึ้น
ถ้าจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
กูก็จะ
ตาย
สวยสวยสวย
ตายเหมือนกัน สวยสวยกูชุบเอง
ชุบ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 
กูชุบเอง ปิงกูปิงกู
โอ้ยไฟไหม้อีกเหี้ย เฮ้ยมันยึดอยู่เพื่อน
ตายตาย
มาลายยึดเหี้ยอะไร
สวย
เออเฮ้ยจอนเอ้ย
Remember, folks, a team that falls together
ตามอีมัน
อืม
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายอ่ะ
ตาย ตายแล้วตายแล้ว
เออตายแล้วตายแล้วขอฮิวขอฮิวขอฮิว
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
อี
thanks เป็นเลขห้าเหรอหรือไหนดีไปไหนก็ได้
อี
ไม่เราเราแบบเราสกัดอะเราสกัดแม่งเลยว่าละกลางทางนั่นแหละ
นี่มันอยู่ไปนู่นด้วยไปบีเว้ยไปบีเว้ย
เออกูวิ่งกับจอนอ้อมไปเดียว
หน้ากูหน้ากู
อ๋อ
หน้า
จบแล้วนี่หว่า
ตายตัวนึงสวย
จบแล้ว
เมื่อกี้บ้านไม่มีรูอีก เรียบร้อย
มันมาแล้วจอนมาแล้วหน้ากูเลย
ตายตัวนึงตายตัวนึง
เฮ้ย heavy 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 จะตาย heavy จะตาย heavy ตาย heavy ตาย
อยู่ตรงไหนปิงปิง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอยู่ตรงทามอยู่ตรงจอร์จ
มันมี มีมีตรงกูอ่ะ
อืม
ตายตาย
มันแอบ
ตายตาย
ตายตาย
หายมันหายตัวอยู่เออสวยสวย
ตายแล้วตายแล้วไป
บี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 
บีบี
น่าจะเล่นข้างล่างว่ะ
มันปาระเบิดเข้ามามันปาระเบิดเข้ามา
อ๋อ
มันระเบิดมันพยายามระเบิดตึกเราอยู่
ตายสอง
สวย
สวยไอ้เหี้ย เดี๋ยวตัวเดียวอ่ะดันเนาะ
มัน เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิดันดิดันดิ
มันมันตายตรงไหนอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนั่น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 เอาเลยเอาเลยเลยเอาเลย
ไม่ สวย
ตาย
สวย
เจ็บเจ็บมากไรเจ็บมาก โอ้ยแฟด
ไอ้เหี้ยโดนแฟดมองไม่เห็นเหี้ยเลย
มันจะตายแล้ว
มัน
ตาย
สวย
ยึดอยู่ปะเออสวยสวยสวย
ตายตาย
thank you sir ไปที่เลขสอง
สอง
เฮ้ยมันมันเหมือนวิ่งเข้ามาเลยเนี่ยมันได้มันได้มาเอาตังค์มาแล้วเว้ย
เฮ้ยมีลูกกู
จะตายแล้ว ตายตายตาย
สวย
ตังค์มันไปวิ่งไปไหนไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นเฮฟวี่ไม่วิ่งช้า ไปไป
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยอยู่เนี่ยกูอยู่กูกูอยู่กูอยู่กูกู
อุ้ยตก
สวย
อีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
เหมือนมันหลุดตัวหนึ่งเลยว่ะ
เฮ้ยโอ้โหเฮียหน้าเรา
มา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 
กี่ตัว
สามตัวเลยสามตัวเลย
เฮ้ยระวัง ตามโดน
โอ้โหโดนอะไรวะ
ตามไปชุบปะ
มันมีติดไฟอยู่ติดไฟอยู่
ไปไปเอไปเออ้อมซ้ายก็ได้อ้อมซ้ายก็ได้
อยู่ขวาบนเนี่ย
อยู่ข้างบนเข้าเอไปแล้ว
มีจำปะเออ
โอ้โหกูโดนว่ะ สู้ๆเพื่อน
ตามระวัง
เออ
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
แอบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างล่างชั้นหนึ่งเลย
มันวิ่งอยู่มันหาทางขึ้นอยู่เจ
โอเค
Scotty, you know.
มีมีชุบมีชุบปะมีชุบปะ
มาข้างล่างข้างบนบน
เอาชุบไปจอยเอาไปชุบ
มึงฆ่าไอ้เหี้ยนี่ก่อนทำเฮ้ย
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ไม่เป็นไรกูชุบจอยนะให้ทำเล่นได้
เดี๋ยวกูกูชูให้กูชูให้ มึงกลางโลกกลางโลกกลางโลกเลยกลางโลกเลยสวย
มันมันเอาอยู่มันเอาอยู่
มันเอาอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่มี jump pad ไม่มี jump pad ต้องแปลใหม่
กูมีกูมี
Difference.
โอ้กูตายว่ะไอ้เหี้ย ยิงไม่โดน
เออ
เอ้าเฮีย
เชี่ย
Dome shield deployed.
ไม่มาไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู token เอา token spawn
มี jump pad ป่ะมี jump pad มาตรงนี้เลย
Let's go out here.
อยู่ข้างบนตัวนึง
ไอ้เหี้ยติดเลยดิเจ๊
จะตายจะตายจะตาย
มันลงข้างล่างหมดเลย
ยึดหนึ่งได้ยึดหนึ่งได้ยึดหนึ่งได้ยึดเลยยึดเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โหซีโฟไอ้เหี้ย
สวย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หยุดเลยนะปะ
มึงไปฆ่าได้อะฆ่าได้หนึ่งก็ ชุบชุบยึดเลยยึดเลยน่าจะทันน่าจะ
เออ
ก็แล้ว
ทันทันทันรอทันทัน
ก็
เฮ้ย
เออ
สวย
ชนะ
เย้
จบเลย
เหี้ยไม่
เสี้ยววิ
แม่งกด ซีโฟ
เสี้ยววินาที
เฮียวีจีแม่งติงตองว่ะยิงนัดเดียวตัวระเบิด
เออดิ อาร์ พี จี แบบ
ไอ้เหี้ยแม่งเสือกมี
วื้อ
อาร์ พี จี แล้วแม่งเสือกมี ซี โฟ อีกไอ้สัส